สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ PONGGY Channel อยากจะชวนเพื่อนๆมาลองทำเค้กถาดเค้กมะพร้าวกันครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มทำในส่วนของเนื้อเค้กกันก่อนครับโดยเราจะใช้ไข่แดงไข่ไก่เบอร์สอง สามฟอง ตามด้วยน้ำตาลทรายสี่สิบกรัมเกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วเราก็ใช้ตะกร้อมือคนผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีหรือสังเกตว่าน้ำตาลทรายละลายดีและไข่แดงของเรามีสีอ่อนลงครับจากนั้นเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปหกสิบกรัมตามด้วยน้ำมันรำข้าวสี่สิบกรัม กลิ่นใบเตยครึ่งช้อนชา แล้วเราก็เติมสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลลงไปตามชอบครับวันนี้ผมจะใส่อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด หยดครับแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วเราก็มาร่อนแป้งเค้กกันครับใช้แป้งเค้กแปดสิบกรัมตามด้วยผงฟูครึ่งช้อนชาจากนั้นเราก็ร่อนแป้งลงในชามผสมได้เลยครับ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีหรือจนหมดเม็ดแป้งครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาตีไข่ขาวกันครับผมจะใช้ไข่ขาวทั้งหมดสามฟองเป็นไข่ขาวที่แยกออกจากไข่แดงเมื่อตอนต้นครับจากนั้นเติมครีมออฟทาท่าลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาแล้วก็เปิดเครื่องตีด้วยสปีดกลางครับตีไปเรื่อยๆจนกว่าไข่ขาวของเราเริ่มเป็นฟองละเอียดจากนั้นเราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปสี่สิบกรัมโดยจะแบ่งใส่ทั้งหมดสามรอบครับ แต่ละรอบที่เราใส่น้ำตาลทรายลงไปเราก็ตีต่อประมาณยี่สิบวิถึงสามสิบวินาทีครับ พอเราสังเกตว่าไข่ขาวของเรามีความเนียนเงาละเอียดและตั้งยอดอ่อนเราก็นำไข่ขาวมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงครับโดยเราจะแบ่งผสมทั้งหมดสามรอบครับในแต่ละรอบเราใส่ส่วนผสมลงไปเราก็ค่อยๆตะล่อมให้ส่วนผสมพอเข้ากันสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อเราใส่ไข่ขาวในรอบสุดท้ายลงไปเราก็จะคนผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีในรอบนี้ครับโดยเราจะเก็บรายละเอียดด้วยการใช้ไม้พายซิลิโคนค่อยๆตะล่อมส่วนผสมที่ก้นโถผสมครับพอเพื่อนๆสังเกตว่าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปใส่พิมพ์กันครับ และพิมพ์ที่ผมใช้ในวันนี้ก็จะเป็นถาดสี่เหลี่ยมขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบห้า เซนติเมตรครับ แล้วเราก็จะใช้ไม้พายค่อยๆเกลี่ยหน้าเค้กให้เสมอกันทั่วทั้งถาดก่อนที่จะนำเข้าอบก็ใช้ตะเกียบค่อยๆวนตัดฟองอากาศอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็กระแทกพิมพ์สักประมาณ สองถึงสาม ครั้งนำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเปิดไฟบนล่างเปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีครับหรือแล้วแต่เตาของแต่ละบ้านครับเพื่อนๆต้องทดลองดูอีกครั้งหนึ่งครับ พอเราอบจนครบเวลาเรียบร้อยแล้วหรือสังเกตว่าเค้กของเราสุกเรียบร้อยเราก็จะนำเค้กออกจากเตาและกระแทกพิมพ์สักประมาณ สองถึงสาม ครั้งแล้วก็วางพักไว้บนตะแกรงจนกว่าเค้กของเราเย็นสนิทครับในระหว่างนั้นเดี๋ยวเรามาทำซอสมะพร้าวกันครับโดยให้เพื่อนๆเตรียมน้ำมะพร้าวหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแล้วตามด้วยกะทิหนึ่งร้อยกรัม น้ำตาลทราย สามสิบ กรัม สามารถปรับความหวานได้ครับ เติมเกลือป่นนิดหน่อยสักประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปประมาณ แปดสิบ กรัมครับ และก็กลิ่นมะพร้าวน้ำหอมครึ่งช้อนชาครับ และก่อนที่เพื่อนๆจะเปิดเตาให้เพื่อนๆเตรียมน้ำมะพร้าว ห้าสิบ กรัม ผสมกับแป้งกวนไส้ ยี่สิบ กรัมครับ แล้วก็คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเตรียมเอาไว้ครับ จากนั้นผมก็จะเปิดเตาใช้เป็นไฟกลางครับ แล้วค่อยๆต้มส่วนผสมไปเรื่อยๆจนส่วนผสมของเราเดือดครับ ในระหว่างนั้นใช้ไม้พายคนสักเล็กน้อยด้วยครับ เมื่อส่วนผสมของเราเดือดเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆปรับไฟเป็นไฟอ่อน แล้วก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมแล้วค่อยๆเทน้ำแป้งกวนไส้ลงไปครับ จากนั้นเราก็จะกวนส่วนผสมไปเรื่อยๆจนส่วนผสมของเราข้นและเดือดอีกครั้งครับ เราก็จะได้ซอสมะพร้าวออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ เมื่อส่วนผสมของเราเดือดและข้นเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดเตาได้เลย แล้วก็พักส่วนผสมไว้จนกว่าส่วนผสมของเราเย็นสนิทครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาตีวิปปิ้งครีมกันครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นแบบ non-dairy ครับ มีความหวานอยู่แล้ว เราก็เติมกลิ่นมะพร้าวน้ำหอมสักประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับ จากนั้นก็เปิดเครื่องตีด้วยสปีดกลาง ตีไปเรื่อยๆจนกว่าวิปครีมของเราตั้งยอดแข็งครับ และตอนนี้เนื้อเค้กของเราก็เย็นสนิทเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันครับ โดยเราจะเริ่มจากการบีบวิปครีมลงไปบนเนื้อเค้กให้ทั่วทั้งถาดครับ แล้วก็ทำการปาดครีมให้พอเรียบครับ ไม่ต้องเรียบมากก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราก็ราดซอสมะพร้าวลงไปอีกทีครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตัดแบ่งเค้กกันก่อนครับ โดยถาดไซส์นี้เราจะตัดแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด หก ชิ้นครับ ตัดเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำซอสมะพร้าวที่เราพักไว้จนเย็นสนิทแล้วมาราดลงบนถาดเค้กครับ โดยเริ่มต้นผมจะตักแบ่งเป็นชิ้นๆแบบนี้ก่อนครับ จะได้เกลี่ยได้ง่ายๆและเสมอกันครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆเกลี่ยเนื้อซอสมะพร้าวของเราให้ทั่วทั้งถาดครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ จากนั้นผมก็จะค่อยๆกรีดหน้าเค้กให้ได้ตามรอยที่เราตัดเค้กเอาไว้ครับ ขั้นตอนนี้แค่กะพอประมาณเฉยๆครับ สุดท้ายเพื่อนๆก็ตกแต่งหน้าเค้กได้ตามชอบครับ วันนี้ผมจะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่สดครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเค้กถาดของเราเค้กมะพร้าวในวันนี้หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ ก่อนที่เราจะนำมาตักเสิร์ฟแนะนำให้แช่ตู้เย็นเพื่อให้เค้กของเราเซ็ตตัวดีครับ จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถตักเสิร์ฟได้เลยครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ